ยัดใครมาอ้าวแล้วถึงด้วยแต่อ้อมมันไม่อ้อมมันไม่ข้างหน้าได้วิ่งวัดกัน ตาสอนออกมาขวาครับ มีล้ำหน้าไปก่อนนะครับ ทวีดัง เป็นใครครับเป็น
อะไรเลยนะคะ อันนี้พี่น้ำสวัสดีพี่น้ำก่อน สวัสดีครับ สโมสร
ยาวซีครับ
ซึ่งเป็นแชมป์มาไม่รู้กี่พันแชมป์แล้วนะครับ ตอนนี้อันนั้นคุณพ่อผู้อยู่เบื้องหลังครับผม เด็กๆถ้าไม่มีผู้ปกครองที่น่ารัก เราก็จะไปไหนไกลได้ไม่ได้นะเพราะเราไม่มีรถนะครับผมเราต้องมีคุณพ่อคุณแม่ เมื่อกี้พี่น้ำบอกว่าพี่น้ำมีอาวุธคู่ใจใหม่อีกแล้ว คืออะไรครับ ขอดูหน่อยครับพี่น้ำครับ
พีเตอร์ครับ
เน่ Predator ที่เราไปดูกันวันนั้น Predator 8ใหม่ล่าสุดเลยครับ ที่ไปดูกับพี่ภพวันนั้นนะพี่ภพนะ ทำไมถึงเลือกอันนี้อีกแล้วคะพี่น้ำ
กระชับครับ
แต่พี่น้ำนี่สาย Predator ของจริงนะคะ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วครั้งที่แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น Predator เหมือนกันแต่เป็น Predator แบบที่มันเป็น Freak นะครับเนาะทำไมพี่น้ำถึงเลือกคู่นี้ครับบอกหน่อยได้ไหม
มันกระชับแล้วมันดีครับ
เลิศอันนี้คู่ละเท่าไหร่ครับนี่
4,200ครับ
4,200เล่นบอลอย่างเดียวก็พอครับ ไม่ต้องไปประตูนะคะ นี่ อันนี้คือพี่น้ำเป็นสายเดียวกับแม่เพราะว่าแม่ชอบพี่ภพไม่ค่อย พี่ภพจะไปทางเอ็กทางอะไรของเขาไป พี่น้ำลองบอกหน่อยสิครับว่าเวลาใส่แล้วมันกระชับยังไงพี่น้ำลองใส่ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ของจริง อันนี้พี่น้ำเขาเป็น สายประตูของจริงนะครับ ก็คือเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทางนี้โดยตรง อ๋อเท่ พี่น้ำซื้อที่ไหนครับคู่นี้
อาลีครับ
อาลิบ้านเราอาลิโคราชหรือว่า
โคราชครับ
อาลิโคราชเนาะไม่ลดราคาด้วยใช่ไหมคะตอนนั้น
ไม่ลดครับ
โอ้ลดน่ะ นี่เราต้องแบบจริงจังนะคะ แต่พี่น้ำเขาเล่นจริงจังพี่น้ำสมควรไหนพี่น้ำลองขยับมือให้ด้วยหน่อยนะฮะพี่น้ำลองบอกความรู้สึกน้องให้หน่อยได้ไหมครับ
กระชับครับแล้วก็ใส่ดีครับผิดพลาดดีครับ
กระชับ แล้วเวลาที่เรารับบอลล่ะคะ
ก็ดีครับ
หนึบเลยไหมครับ
ครับ
รู้สึกงั้นเลย อันนี้ไม่มี finger safe ถูกไหมครับ
ไม่มีครับ
ซึ่งพี่น้ำเป็นคนที่ไม่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ชอบ finger safe เนาะ ถึงมีพี่น้ำก็เอาออกอยู่ดี
ครับ
ใช่ไหมครับจำได้ต้องเป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้นนะเล่นกันเลยไปเล่นกันครับ ถึงประตูระยอง FC เลยทีเดียวนะครับผม เอาไปเลยฮะ ดวลเลยไหมดวลเลยไหม เอานี่งานเราต้องแบ่งเป็นทีมแล้วทางนี้ เอาอันนี้ไปเล่นกับพี่น้ำก่อนเลยครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
พีเตอร์ครับผม
น้องเตอร์บ้านอยู่นี่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
น้องเตอร์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
14ครับผม
แล้วน้องเตอร์เล่นบอลเป็นกิจลักษณะไหมลูกเป็นแบบ ประจำไหม
ประจำครับ
เล่นประจำใช่ไหมครับซ้อมที่สนามดีไหมครับ
ซ้อมสนามนี้บ้างบางครั้งก็ไปซ้อมสนามโรงเรียนนะ
แล้วได้แข่งบ้างไหมลูก
ใช่ครับผม
เล่นตำแหน่งอะไรครับ
ประตูครับผม
โอ้น้องเตอร์ใส่ถุงมืออะไรขอลองดูหน่อยได้ไหมครับ นี่ซื้อที่ไหนลูก S3 นี่เด็กๆส่วนใหญ่ชอบใช้เนาะ
ครับผม
ซื้อที่ไหนครับน้องเตอร์ครับ
มีร้านแถวบ้านนี่นะครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเตอร์
500กว่าบาทครับ
แต่ S3 เขาจะราคาแบบเบาๆให้เด็กๆสามารถใส่ได้เนาะนี่ในความรู้สึกแม่ในคนไม่ได้เล่นอะเนาะก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆกันนะคะในความเป็น
ใช่ครับ
upper หรือว่าเป็นแบบผิว skin อะไรของมันเนาะเนี่ยความหนืดอะไรอย่างเงี้ย
มัน ก็ใช้วัสดุเหมือนกันหมดนี่ครับ
ใช่ไหมครับในความรู้สึก
ใช่ครับมันก็มีที่ล็อกข้ออะไรเหมือนกัน
มีแบบ finger safe เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าน้องเตอร์เอาออกไหมลูก
ไม่ได้ออกครับ
เฮ้ยน้องเตอร์ไม่ได้เอาออกเฮ้ยน้องเตอร์เป็นคนหนึ่งที่ไม่เอา finger safe ออกเพราะว่าอะไรครับ
ก็การนิ้วโซนนิ้วหักอะไรพวกนี้
แล้วน้องเตอร์ใส่ถนัดไหมลูก
ถนัดครับผม
ใส่ถนัดปกติแล้วเนี่ยอย่างพวกพี่น้ำหรือใครเนี่ยนะพวกพี่น้ำนะ นู่นนะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า finger safe ทำให้เขาไม่ถนัดมือแต่อันนี้ก็คือน้องเตอร์บอกว่ามันถนัดอันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะอันนี้ก็แค่500กว่าบาทซึ่งเราถือว่ามัน เหมาะกับเราแล้วถูกไหมลูกแล้วเวลาเรารับมันหนืดไหม มันหนึบไหมฮะ
ก็เนิบเลยครับผม
หนึบแล้วเวลาใส่กระชับไหมครับ
ก็กระชับครับผม
อันนี้พี่เตอร์ซื้อมากี่นานแล้วลูก
เพิ่งซื้อมาเนี่ยครับได้วันเดียวครับ
วันเดียวอ้าวงี้ต้องลองของสักหน่อยแล้วนะคะอันนี้ต้องลองพี่เตอร์นะครับเนี่ยนะครับนี่คือเจ้าบ้านนะคะ จะให้พี่น้ำ Predator 8นะครับรับลูกโทษจากทั้ง4คนนั้น ทั้ง4คนนั้น คนละ1ลูก โอเคไหมเราจะให้ยิงจุดโทษ4คนนั้นใครพร้อมแล้วยิงได้เลยนะคะ ดูซิว่าพี่น้ำจะรับได้ไหม พร้อม เอาละ1ลูกผ่านไป อันนี้ไม่ถือว่าได้รับหรือไม่ได้รับนะคะเพราะว่าพุ่งไปผิดด้านนะคะผมคนที่2ครับ ได้แล้ว <laughs> เรา challenge ง่ายไปหรือเปล่าขอรอพี่ภพอีกคนพี่ภพอีกคนลูกที่2พี่น้ำก็รับได้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้ำรับได้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห <laughs> และยอง FC ซื้อตัวไม่ผิดตัวนะครับอันนี้คือรักษาไว้ตราบนานเท่านานนะ พบธนอตครับ Just Football ครับผม ไป ปั๊บ โอ้โหดีมทีมก็ซื้อไม่ผิดตัวนี่คือพี่น้ำบอกว่าฉันอ่อยให้เธอเพราะเธอเป็นเพื่อนฉันเดี๋ยวเธอจะเสียชื่อนะจ๊ะเพราะเธอเป็นเจ้าของช่องนะจ๊ะน้ำผ่านแล้ว challenge นี้พี่น้ำชนะเลิศขอบคุณมากค่ะโอ้พุ่งสวยมากบอกเลยใครแข่งกับพี่น้ำให้ระวังตัวไว้ให้ดี โอ้โหยังไม่ได้ขยับเลยเพราะว่าประตูโกใหญ่มากน้องก็ออกไปทางอื่นนะคะเอาใหม่ฮะน้องตื่นเต้นฮะน้องตื่นเต้น พุ่งครับโอ้โหเกือบเกือบเกือบ เกือบแล้วไป โอ้โห Just Football Just Football ไม่เสียชื่อจริงๆ น้ำครับระยอง FC ครับนี่เรามาเจอกันตอนค่ำมืดแล้วนะคะดูเงาเอานะคะผมว่าใครเป็นใครนะคะเราดูจากเงาของรูปร่างลักษณะแทนนะคะผม พี่น้ำใส่ไปเต็มฮะ เขาเรียกว่าอันนี้ไม่ต้องใช้แรงนะคะใช้สมองเขาเรียกว่าการเตะแบบใช้สมองพี่เตอร์คะพี่เตอร์โอเคพี่น้ำโอเคนะครับ ขอบคุณพี่น้ำมากครับ ฝากติดตามพี่น้ำระยอง FC นะคะแล้วก็พี่เตอร์บ้านตากและน้องเวียและน้องนายน้องนายหล่อมากน้องนายมองกล้องไว้สิลูกเผื่อสาวๆจะโอเคเน่อีก5 ปีนะคะน้องนายนะคะไอ้นี่ตกกระป๋องไปเลยนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับให้ทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ